จะทำอะไรฮะ ทำอะไรฮะ โอ้โหผ้าคลุมล่องหนเหรอ
ไม่รู้ว่ามันตัวอะไร
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวปูห้า ลองกันนะ
ไหนทำอีกทีดิ ทำให้คุณพ่อดูอีกทีสิ โอ้โหไหนทำแบบเมื่อกี้ดิ ทำแบบเมื่อกี้
นะเดี๋ยวจะไปอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวป้ายืนรอตรงนี้นะแต่ก็ มาหลอกป้าตรงนี้นะ ป้าลองนี้นะ ไหน นี่มันเกี๊ยวหมูปะเนี่ย มันเกี๊ยวหมูปะครับ ดูมัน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  โอ้ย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  เกี๊ยวหมูปะครับ